Hollywood Game Night Thailand Super Champ
อ่านว่าไงนะ ไม่ได้ยิน
อย่าคิดท้อแท้
ตอนนี้ท้อแท้อยู่
โอเคเราไปกันต่อเลยเอาไป
อะไร มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
นี่นะผู้หญิงสองคนนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่คนดีไม่ใช่คนดี
ทำไมอ่ะ
ผมนั่งอย่างนี้มันก็เดินผมมา
ถูกทั้งหมดศูนย์ภาพ
ละคร หนัง ภาพยนตร์นัดกับนัดบัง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 
ซิทคอม
ในที่สุดสงครามครั้งสุดท้ายในศึกชิงซุปเปอร์แชมป์ก็มาถึงแล้วนะครับกับปาร์ตี้เกมโชว์ที่มันที่สุดในประเทศไทย Hollywood Game Night Thailand Super Champ จากการแข่งขันตลอดระยะเวลากว่า 12 สัปดาห์เราก็ได้ 2 ทีมที่พร้อมจะมาชิงบัลลังก์แชมป์นั่นก็คือทีมกุลสตรีที่รักสนุกนำโดยหัวหน้าทีมบูมสุภาพร มาพร้อมกับต้นหอมศกุนตลา ซอจียอน และเสริมทัพความฮาด้วยเสนาหอย และทีมเทพบุตรสุดเกรียนนำทีมมาโดยพระเอกสายเกรียน kaojirayu_9 porshe_saran nike_nitidon และ art_phasut
ตอบปุ๊บยิงป๊บ อ้าวมาแล้ว
ไป
ตอบข้อหนึ่งค่ะ
คุณรู้จักคุณฮั่นเดอะสตาร์ไหมครับ
เอาแล้ว ตอบไม่ได้คือมีเลิกอ่ะจริงๆนะ มันต้องรู้ป่ะ ออกกาแฟนคลับ
มาดูกันครับ
โอ้แม่
จะมีเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่ได้เป็นซุปเปอร์แชมป์และรับเงินสมทบเพื่อบริจาคให้มูลนิธิเพิ่มอีก 100,000 บาททีมใดจะเป็นที่สุดของ Hollywood Game Night Thailand มารับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Hollywood Game Night Thailand พบกับทีมแรกขอต้อนรับรวมดาวเหล่าสตรีสงครามนี้มีไว้เป็นแชมป์ทีมกุลสตรีที่รักสนุก ตามมาติดกับอีกหนึ่งทีมหนุ่มหล่อแห่งยุคพร้อมบุกคว้าซุปเปอร์แชมป์ทีมเทพบุตรสุดเกลียน และเจ้าบ้านอารมณ์ดีคนนี้ขาดเขาไม่ได้ สุดหล่อแห่งปีพี่วิลลี่แม็กอินทอช Are you ready?
มาแล้วครับวันนี้การแข่งขันเรียกว่ามหาสงครามได้เดินทางมาถึงจุดจบ ending ของเราแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อน ยังเหรอยังไม่ได้แข่งเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของ Hollywood Game Night Thailand Super Champ แมตช์สุดท้ายใครจะเป็นซุปเปอร์แชมป์ของเราในระหว่าง 1 เทพบุตรสุดเกรียนของเราอยู่ตรงนี้กับ 2 กุลสตรีที่รักสนุกนะครับทีมไหนก็แล้วแต่ที่ชนะวันนี้ ขอมอบให้อีก 100,000 บาท นางเอกของเรา
1 2 3
ไม่ได้มาแค่นี้เขาต่อให้เหรอ
เฮ้ยปกติมี 4
เขาต่อให้เหรอต้องเอานางเอกมาเลยวันนี้นางเอกสุดเซอร์ไพรส์ของเราเล่นหนังที่ระดับ100
ใช่
ล้าน
โอ้
ครับ
ย
เคยได้รับบทซินเดอเรลล่ามาแล้ว
นางเอก100 ล้าน สวยมากสวยมากสวยมาก
นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเปิดตัวนางเอกของเรามาเลย
เฮ้ย เขามาจริงๆเหรอเนี่ย
พี่คะไหนนางเอกคะ
นี่ไง
ไหนอะ
นี่คือน้องสาวใบเฟิร์นใบหนาดใบหนาด
ไปถึงเขาไว้ไล่ผีไม่ใช่เหรอครับ
โดนบูลลี่
วันนี้สิเธอต้องมาอยู่ทีมนางเอกเขา
นี่ไม่อะไรนะคะบอกเลย ทีมนางเอก
ทำไม ขนตาหลุดขนตา
คนตาหลุดเหรอคะไม่เป็นไรวันนี้จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
หรอคะ
ผลงานล่าสุด
เป็นเรื่องอะไรฮะ
เล่นเรื่อง Mermaid
เรื่อง Mermaid
เล่นเป็นเอเลี่ยนเป็นเอเลี่ยน
เอเรียล เอเรียลคือนางเอก
เอเลี่ยนนางเอกฉันเล่นอีกตัวฉันเป็นเอเลี่ยน ขออนุญาตเดินเข้าไป ร่วมทีมกับคุณได้ไหมฮะ
ถ้าตอบว่าไม่อนุญาตจะได้ไหมคะ ได้อนุญาต
เขาบอกนะเลี้ยวรถเข้าบ้านแล้วด้วย ก้าวเข้าไปโทรศัพท์มาเฮ้ยเลี้ยวกลับมาเถอะ
เฮ้ยหอม
ไม่ว่า
พี่ขอร้องขอให้เพื่อนพี่อยู่ในทีมด้วยเพราะว่ามันเพิ่งถอยเอเวอเรสต์มาใหม่
ก็ได้นะแต่ให้นั่งแล้วก็เว้นกันนิดนึงเพราะว่าเราอยู่คู่กันไม่ได้
ทำไม
เดี๋ยวมันจะหอมหอยหอยหอมเดี๋ยวมันจะหอมหอยหอยหอม
ไม่ได้อยู่ข้างบู
อาจว่าไง
หอมเหรอ
อาจว่าไงนะไม่ได้ยิน
คนบ้า
นั่งตรงไหน
อยู่ข้างๆจียอนเลยอยู่ข้างๆจียอนเลยนะฮะฝั่งนี้ครับกุลสตรีที่รักสนุกคุณมีอะไรจะข่มขวัญฝั่งตรงข้ามบ้าง
ก็จริงๆด้วยสถิติไม่เห็นต้องพูดอะไรเลยนะคะ
ด้วยสถิติดู
ตั้งแต่เล่นมาเราแพ้กี่ครั้งนะ ไม่เคยค่ะไม่มีเลย
ยังไม่เคยแพ้เลย
แล้วถามว่าแจ็คพอตเราแตกกี่ครั้ง
ขอโทษนะคะ
อะไรคะ
คุณคะ หุบหน่อยได้ไหมคะ เอา ทำไมอ่ะ
นั่งดูตั้งนานไม่เคยพูด
นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะจะตีตายแล้ว
อ่ะพวกคุณกลัวพวกเขาไหม มีอะไรอยากจะพูดขู่พวกเขา ยกเว้นแต่ยืนมองที่เคาน์เตอร์บาร์อย่างเดียวเนี่ยมีอะไรจะเล่นบ้างไหม สายตาเนี่ยอยู่กับเกม มองข้ามหัวเขาไปตลอดเลย
เฮ้ยพวกเราต้องสู้ด้วย อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ตรงนี้
วันนี้ทีมเขามีแม่สีตางด้วยเราต้องสู้เขาให้ได้นะพี่
บอกได้คำเดียว
ว่า
ผู้ชายลายอ่ะ
ผู้ชายลายวันนี้บอกเลยนะครับว่าชิงชนะเลิศจริงๆเพราะว่า1ทีมเท่านั้นที่ชนะวันนี้จะได้เป็นซุปเปอร์แชมป์ของเราแข่งกันทั้งหมด5เกมด้วยกันนะฮะทีมไหนมีคะแนนสะสมสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงรางวัลมูลค่าสูงสุดถึง 100,000 บาท แล้วถ้าเกิดว่าคุณคือแชมป์รายการของเราเนี่ยนะครับสมทบอีก 100,000 บาท บอกเขาไปว่าเราบริจาคที่ไหนบูม
เราจะไปบริจาคกันนะคะสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีค่ะ
เก่งมาก
ตอนนี้2คนนะสองทีมเนี่ยไม่แพ้กันเท่าไหร่นี่ 231,000 บาท
ค่ะ
ตอนนี้ 110,000
แพ้อยู่แพ้เยอะอยู่
ครึ่งนะ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะชนะแล้วเขาแจ็คพอตแตกเขาก็ยังได้ 210,000
เขาถ้าเขาแจ็คพอตแตกด้วยแล้วสมทบของผมอีก 100,000 เนี่ยเขาจะเป็น 310,000 บาททันที มอบให้ใครครับ
มอบให้กับกองทุนการวิจัยเซลล์บำบัดเพื่อการรักษาโรคมะเร็งศิริราชมูลนิธิครับ
โอเค พร้อมนะฮะก่อนที่พวกคุณจะไปเล่นอะไรกันก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเงินของพวกคุณเนี่ยนะครับทั้ง2ทีมเนี่ยสะสมมาตั้งแต่แรกตอนเนี้ย 110,000 กับ 231,000 บาทอยู่นะอ่ะ โอ้ ไม่แนะนำไม่ได้แล้วนี่คือเกียรติยศของครอบครัวแมคอินทอช ที่ได้เชิญพวกเขามาและเขาบรรเลงให้พวกเราสม่ำเสมอกราบขอบพระคุณและต้อนรับวงซีสไมล์ พร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ เกมนี้คือเพลงเพราะไม่เพี้ยน เราจะให้ทั้งสองทีมเนี่ยนะครับทีละทีมขึ้นมาตรงนี้จะมีไมค์ที่เพี้ยนอยู่ถ้าเกิดคุณพูดในไมค์ไปปุ๊บเสียงคุณจะไม่เหมือนเดิมให้คุณร้องเพลง
ไหน
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีหอยได้ยินไหมนี่
เห็นไหม
นะฮะทีมพระเอกจะได้เริ่มก่อน
ใครจะขึ้นมาเบิกเลิกคนแรก ผมจะยืนอยู่ข้างๆแล้วผมจะมีชื่อเพลงอยู่ตรงนี้แต่เนื้อมันจะขึ้นข้างหน้าให้คุณเตรียมตัวให้ดีนะครับ พร้อมนี่คือชื่อเพลงนะฮะ พร้อมแล้วเริ่มครับ
อยู่คนเดียว
ไปวันๆชักกลัวกับการ
ไม่มีใครตกลงไหมคนเดียวลำพัง
หากลงทางจะทำไง
หากไปดูเป็นการ
รบกวนก็จะ
รบกวนมารักกัน
รบกวนมารักกันครับคุณพอสมาเลย
สียังมีเปลี่ยนเขียนยังมี
วันลง
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ต้านทานสุดแรงทำไปอยากให้เธอนั้น
เห็นใจขอร้องฟังฉัน
สักหน่อยสักครั้งได้ไหม
ร้อยเหตุผลมาโอ้ยเอาแล้ว
เก็บงำความ
ลับนั้นอยู่ภายในก็ไม่
เคยเปิดเผยไปด้วยกลัวจะเสีย
ใจจะเสียเธอปิดบังอยู่ตั้งนาน
แล้วมันอัดอั้นใจยิ่ง
แล้วไงชิดกันยิ่งวันไหวจะสุด
ตลอดได้
หาแค่เพียง
เพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทมา
เฮ้ยเก่งว่ะ
เก่งอ่ะ
เฝ้าแต่โทรไปหา
เธอเลื่อยเปื่อยในขยอ
ก็ใจชอบเธอไม่เบา
แต่เจ้ากรรมไม่รู้เลยว่าเธอไม่ชอบ
เลยมาร้องเพลงบอก
ใจสั่งมาเหรอ
ไอสิ่งที่ฉันทำลงไป
ใจสั่งมา
ใจสั่งมา
เฮ้ยเก่งว่ะ
หากเราต้อง
จากกันด้วยเหตุใด
เก็บความคิดที่คล้ายกันกับความสัมพันธ์
ที่ดีต่อกันไว้
หากวันไหนที่เธอ
จะ
ทุกภัยหากเธอนั้นเดือดร้อนใจ
ไม่ใช่
แต่ในเรื่องใดเราไม่ได้
ท้อแท้ขอเพียงแค่เขียนมาขอเพียง
ส่งเสียมา
จะไปได้ทันใดจะไปยืน
เคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอ
ให้เธอหมดความสบายใจ
ด้วยรักและคิดถึง
ด้วยรักและปลาทู
ด้วยรักและปลาทู ด้วยรักและผูกพัน
ด้วยรักและผูกพัน
พูดชื่ออะไรก็ได้
ด้วยรักและผูก
ไม่ได้ โอ้โหอุ้ยจะดีเหรอ
กลัวจะเพลินจนเผลอทำเกินหน้า
ที่ก็ถูกให้เป็น
แค่คนรู้จัก เลื่อนเป็นคนรักไม่ได้
สักทีจึงทำเท่า
สิทธิ์ที่มี
เพื่อนกับแฟนแทนกันไม่ได้
ข้ามไป
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เป็น
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
มีบางครั้ง
ที่อยากบอกกับเธอจิตใจของคุณ
เธอไม่รู้จะรับตัวยังไง
ไม่พูดไม่
ค่อยเก่ง
พูดไม่ค่อยเก่งมา
อุ้ยเก่งอ่ะ
สักวันหนึ่งฉัน
อาจต้อง
ล้มลงอีกใครจะรู้แต่ถ้าเธอไปด้วยกัน
ขอบคุณที่รัก
ขอบคุณที่รักกัน
ขอบคุณที่รักกัน
ฉันยอมรับ
ฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่
แต่ฉันพอรู้
ขอบคุณจริงๆที่เธอยัง
รักไม่เคย
คนไม่เอาทาน
ไม่รู้ทันป่ะนะครับขอบคุณ
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันใช่ไหมคะแนนคุณได้ไปทั้งหมด9เพลง
แค่9เพลง
แค่9เพลงเองเป็นไง อ่ะหัวหน้าทีมครับคุณบูมคุณจะให้ใครเบิกเลิกขึ้นมาคนแรก
พี่ต้นหอมค่ะ
ต้นหอมมาเลย อันนี้ชื่อเพลงอยู่ตรงนี้นะ เริ่ม
บางทีเธอก็ใช่
บางทีก็ไม่ใช่ ดู
จะจัดจะระดับจะจะจะระดับ
คนใจง่าย
คนใจง่ายมา
เกลียดท่าเดินก็มีจริง
มัน
คงไม่แฟร์ถ้า
เรื่องของเขา จะ
ทำให้เรา
แอบอิง
โปรดจงเชื่อ
ฉันได้
พิงพิง มีแอบอิงด้วย
พิงตั้งนานแล้ว
ฉันไม่รู้ว่าหลังจาก
นี้มันจะมี
น้ำเต็มแก้ว
เปลี่ยนแปลงฉันไม่กล้าจะสำคัญ
สิ่งสำคัญ
สิ่งสำคัญ
รู้จักเพลงแต่ไม่รู้จักชื่อ
ลมอ่อน
พัดโชยมา
น้ำตาก็ลินไหล
เหลือเพียงกลิ่น
หัวใจ
กลิ่น ซ่อนกลิ่น
ซ่อนกลิ่น
เก่งมาก เก่งมาก
หยุดไว้แค่นี้
หยุดไว้เลยได้โปรดเธออย่าเล่นเกินไปกว่านั้นเล่นมาหา
ทางฉันสมอ
แทบทุกคืนทุกวันมากกว่าเพื่อนควรจะเป็น เล่นเป็นห่วง
ฉันในเรื่องไม่
สำคัญเธอชอบมาทำให้ฉันเอ๊ะยังไง
ที่เล่นแบบนั้นมันแปลว่าไง
ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้วอ่ะต่อไป
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น
อย่าเล่นโอ๊ย
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนเล่น
เล่นเพื่อน
เพื่อนเล่นไม่เล่น
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนมาได้ถูกต้องไป
อันไหนอ่ะ
อันนี้
อันนี้เหรอ
เออ10
เธอเป็นแฟนฉันแล้วเข้าใจไหม
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว นี่ไม่ร้องเพลงด้วยอ่านชื่ออย่างเดียวเลยเอาต่อ
แต่ก่อนแต่ไร
เข้าใจว่าการเป็นคนรักคือ
เรื่องกันและกันแต่ละใครคนหนึ่งไม่ใช่ตัวจริงก็ต้องจากกัน
ตัวจริงตัวสำรอง
ของเธอ
กับฉันทนเจ็บและยอมรับมา
จนน้ำมัน เจ็บจนยอมรับมัน
สองรัก
สองรักมา
ใช่เหรอวะ
เก็บอารมณ์เก็บเอา
เรื่องราวนั้นทิ้ง
ไปเก็บเอาแรงที่เคยใช้รัก
ใครไว้กับตัว
เองอย่าไปเสีย
น้ำตา เก็บเอาใจ
เก็บ
ปล่อยต้อง
เอาแล้ว
เอาแล้ว
อะไรอ่ะ
อันนี้คือเพลงนี้
ร้องเป็นเกาเลย
อย่าคิดท้อแท้
ไปว่าตัวเธอ
ตอนนี้ท้อแท้อยู่
อย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่ง
หมายเธอคิดไป
เองหรือเปล่า เคยมา
คิดเองหรือเปล่า
ตัวหรือไม่
เป็นแล้วเป็นแล้ว
อยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขา
หมดเวลา ใจกลางความรู้สึกดีๆของเอ๊ะจิรากรครับดีมาก
ว่าใจความรู้สึกดีๆแต่เต้นซะ
โอ้ยแล้วเพลงมันไม่เต้นด้วยอ่ะ
อ่ะ พวกนางเอกนะครับได้ไปทั้งหมด8เพลง เข้ามาใกล้ๆกับพวกนี้เลยฮะเทพบุตรของเรานำไปก่อน9-8นะฮะเพราะฉะนั้นช่วงหน้าเดี๋ยวมาสนุกกันต่อนะครับมาแล้วครับความเลอะเทอะในรายการของเราตอบปุ๊บยิงป๊บ ยิง ยิง
โห ขอโทษขออนุญาตกลับบ้านได้ไหม
โอเคเราไปกันต่อเลย
อะไร มาแล้วเหรอ
มาแล้วมันจะมีประโยคที่อีคิวซังชอบพูดว่าจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนพักเดี๋ยวหนึ่งนะครับถามว่าอีคิวแปลว่าอะไร
เปลี่ยนเป็น
อมิตรพุทธ